เอาจัดให้ก่อนใครครับกับสุดยอดคันหน้าดินแห่งปี 2024 ครับกับ Electa Major V2 ครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับปี 2024 โคตรสวยผมบอกได้เลยครับหลังจากที่ผมได้ลองจับได้ลองสะบัดผมบอกได้เลยว่ามันเบาขึ้นครับมันเด้งขึ้นมันดีดขึ้น power lift มันสูงขึ้นข้อสำคัญครับปี 2024 ก็ต้องเป็นลายใหม่ครับนี่ลาย Kevlar ลายใหม่ครับโคตรสวยโคตรสวยนะครับ blank เป็น Toray Japan เหมือนเดิมนะครับใส่ guide six เบอร์ใหญ่มาให้นะครับเบอร์เบลเฮิมเบิ่มเลยแหละตรงคอนเซ็ปต์นะครับ Major Caster นะครับทำมาออกแบบมาให้ตีไกลนะครับ ออกแบบมาให้ตีไกลนะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ปกติเขาเอาไว้ตีชายฝั่งกันนะครับคัน10ฟุตนะครับแต่คนไทยก็ ปลาบึกเยอะปลาสวายเยอะนะครับเน้นงานเขื่อนงานแม่น้ำกันเยอะนะครับตัวนี้ลูกค้ายุโรปนี่ซื้อกลับบ้านล็อตที่แล้วนะครับ ล็อตที่แล้วปีที่แล้วนะครับลูกค้านะครับยุโรปซื้อกลับบ้านนะครับไปงัดปลาคาร์ฟ อารมณ์เหมือนปลาปุ้มปุ้ยบ้านเราแหละครับแต่ตัวมันใหญ่มากตัวมันเกือบ 20-30 โลเลยแบบจ้ำม่ำเลยนะครับก็อัดกันมาแล้วครับกลับมาซื้อทีหนึ่งนี่ 4-5 คัน 4-5 คันเขาบอกว่าโอ้โหคุณภาพขนาดนี้ถ้าที่บ้านเขาก็ต้องมี 3-4 พันครับแต่ที่เมืองไทยครับไม่ถึงพันถ้าคัน10ฟุตก็พันนิดๆเท่านั้นนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นคันหน้าดินที่ผมแบบ ยังไงดีอะมันเป็นคันหน้าดินแบบที่คุ้มราคาแล้วเป็นคันแบบคือใช้งานได้จริงอ่ะใช้งานได้จริงนะครับมีเข้ามาตั้งแต่7ฟุต8ฟุต9ฟุต10ฟุตนะครับตัวเวอร์ชั่น2นะครับลาย Kevlar เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ blank เขาก็ยังคงคอนเซปต์เป็น Toray Japan นะครับ blank Toray นิ่ม ดีดเด้งนะครับ power lift สูงน้ำหนักเบานะครับนี่สวยมากผมบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับมีมา2สีจะบอกว่า2สีก็ไม่ได้นะครับมันเหมือนกันแค่ตูดมันเป็นสีแดงกับสีทองแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเวอร์ชั่นปี 2024 เนี่ย เรา complain ทางโรงงานไปเยอะครับบอกเฮ้ยแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้หน่อยตัวนี้ก็เลยจะเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเกรดขึ้นมานะครับการเก็บงานครับ น้ำยงน้ำยาเนี่ยไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้วขี้ดงขี้ได้ไม่มีแล้วครับการเก็บงานมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกินราคาแน่นอนด้ามก๊อกเคลือบให้อย่างดีครับพร้อมใช้งานมาพร้อมกับ resist เบอร์ใหญ่จากค่ายอิเล็กต้าเรียกว่าใส่รอกได้ทุกเบอร์ นะครับใส่รอกได้ทุกเบอร์ได้ทุกแบบนะครับด้ามก๊อกเคลือบยาวนะครับยาวมาเลยนะครับตีสองมือสบายตูดเป็นอลูครับมีสีทองกับสีแดงใส่มาให้เรียบร้อยเลือกเอาที่ชอบเลยนะครับหัว top อย่างดีนะครับหัว top เป็นอย่างดีเลยครับไม่ต้องกลัวสายพันธุ์หัว top นะครับนะ มีเข้ามา 7 ฟุตครับ 8 ฟุตครับ 9 ฟุตครับ 10 ฟุตครับ จัดด่วนๆจัดด่วนๆอ้าวเดี๋ยวไล่ให้ดูตัว 9 ฟุตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไล่ดูสีทองให้ดูสีทองดูความออร่าความอล่างของมันนะครับโหมันเรียบหรูดูแพงมากอ่ะมันเรียบหรูดูแพงมาก ถ้าเอาไปวางนะครับ แล้วไม่บอกว่าคันราคาแค่ 990 เนี่ย บางคนแบบพี่ 1,500 เปล่า 1,500 เปล่า 1,800 หรือเปล่า อย่างนี้เลยนะครับ ผมไปเจอลูกค้าที่บ่อนะครับเขาเอาไปตกเนี่ยเอาไปตกวางคู่กับ จุดจุดจุดเลยนะครับ ลูกค้าบอกโอ้โหพี่มีแต่คนมาขอดูนะครับนะอัดไอ้บึกไซส์ 20 โลเทียบกันเลยนะครับโหงัดขึ้นอย่างไวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคันที่คุ้มราคา นะครับ เป็นคันที่คุ้มราคา เน้นใช้งานลุยๆ ออปชั่นแน่นๆ จุกๆ นะครับ ให้ดูสีแดงคัน 10 ฟุตหน่อย นะครับ ให้ดูสีแดงคัน 10 ฟุตหน่อย อันนี้สายเขื่อนสายแม่น้ำเนี่ยเรียกร้องมาเลยนะครับ คนหนึ่ง5 คัน บางคน 10 คันนะครับ เวอร์ชันนี้ผมบอกได้เลยว่าแก้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะให้มีนะครับ อยากจะให้มันเป็นคันแบบอเนกประสงค์ที่นักตกปลาต้องมีจริงๆนะครับ คันนี้เป็นคันที่คุ้มราคานะครับอ่ะ ตอนนี้เข้ามาแต่คัน spin นะครับ คัน bait ยังไม่มีนะครับ มีแต่คัน spin นะครับ เปิดตัวก่อนใครเลยนะครับ มีมาแค่ weight ละขนาดละประมาณ 50 คัน 60 คันแค่นั้นเองนะครับ นะ7ฟุตนะครับ ราคาเดิมไปเลยครับ ความจริงจะต้อง up ราคานะครับ คันหนึ่งประมาณ 80 ถึง 100 บาทนะครับ ต้อง up ราคาความจริงนะ80 ถึง 100 เดี๋ยวจัดให้ราคาเดิม 7 ฟุตครับ 790 บาทครับ weight ของ 7 ฟุตและ 8 ฟุตจะเป็น weight เดียวกันนะครับ 20 40 ตีเหยื่อเริ่มต้น 30 ถึง 80 กรัม ฉะนั้นมันเป็นคันที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ เน้นใช้งานครอบคลุม นะครับ 7 ฟุต 790 บาทครับ 8 ฟุต 890 บาทครับ สวยมาก สวยมากนะครับ 9 ฟุต 10 ฟุต weight เดียวกันนะครับ 9 ฟุต 10 ฟุต weight เดียวกัน มีทั้งสีแดงและสีทองเหมือนกันนะครับ 25 50 ครับ ตีเหยื่อ 35 ถึง 120 กรัม ฉะนั้นสายแม่น้ำนะครับ สายเขื่อนสายทะเลนะครับ ตีตะกั่วลูกใหญ่ๆ ตีตะกร้อลูกใหญ่ๆนะครับ เฝ้ารถถังนะครับ เฝ้าสวาย เฝ้าปลาบึกนะครับ บางคนก็เอาไปเฝ้ากระเบนนะครับ เฝ้าอินทรงอินทรีสลงสละไอสากได้หมดครับ ก็เรียกว่าเป็นคันอเนกประสงค์นะครับนะให้ดู 10 ฟุตนิดนึงนะ10 ฟุตก็ weight 25 50 ครับ weight เดียวกัน เดี๋ยวพวกรายละเอียดเนี่ยผมจะลงเอาไว้ให้ละกันนะครับ เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไป นะครับ ตัวนี้ใส่ guide ซิกเบอร์ใหญ่มาให้ใหญ่จริงๆครับตรงคอนเซปต์นะครับตรงคอนเซปต์ Major Caster เน้นตีไกลเน้นทำระยะเน้นลากของใหญ่ นะครับ มี2สีนะครับตูดมี2สีสีทองและสีแดงนะครับเวลาสั่งซื้อก็ผมเอาคัน Electa Major Caster ครับสีทอง10ฟุต สีแดง10ฟุตหรือ9ฟุตแล้วแต่เลยพิมพ์แจ้งได้เลยนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับแนะนำว่าให้ทักข้อความเลย นะครับแนะนำว่าให้ทักข้อความเลยนะครับเพราะว่า บางคนไปพิมพ์ใต้โพสต์อย่างเงี้ยร้านตอบไม่ทันบอกตรงๆครับร้านตอบไม่ทันมันเยอะมันเยอะครับนะทักข้อความมาเลยแล้วก็พิมพ์เลยพี่ผมเอาเมเจอร์สปินครับ10ฟุตกี่คัน4คัน5คันก็พิมพ์มาเลยครับเพราะว่าคนนึงอ่ะ2คัน3คันอยู่แล้วนะครับปกติมาตรฐานที่ขายเลยครับนะช้าหมด อดนะครับผม